วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงความพร้อมเป็นอะไรยังไงอะไรคือจุดที่น่าสนใจในเกมวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับขอบคุณกันด้วยกับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower จาก New เจริญฟาร์มาซูติคอลหนึ่งซองผสมน้ำเย็นหนึ่งแก้วรับประทานได้เลยนะครับรวมไปถึง บี ควาย เอส นะครับใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เคส power supply ก็ฝากไว้กับ บี ควาย เอส นะครับโดยเฉพาะใครซื้อ ซี พี ยู แรงๆมาเนี่ยต้อง บี ควาย เอส เลยนะครับเพื่อจะระบายความร้อนของ ซี พี ยู ทำให้ ซี พี ยู คุณใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับกับ บี ควาย เอส ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพแบรนด์คุณภาพจากเยอรมนีนะครับมามาคุยกันเลยนะครับ อาร์เซนอลวันนี้ความพร้อมต่างๆก็ข่าวร้ายทราบกันมาตั้งแต่ในเกมนัด ที่แล้วแล้วนะครับในการเอาชนะเรอัลมาดริดมาได้เพราะว่าจะไม่มีโทมัสปาเต้ครับกองกลางตัวรับคนสำคัญที่ติดโทษแบนในเกมนี้นะครับที่เหลือก็ข่าวดีก็คือการกลับมาซ้อมได้อีกครั้งหนึ่งของผู้เล่นอย่างมิเกลเมริโน่นะครับที่หายไปจากทีมในเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เสมอกับคริสตัลพาเลซไป สองสอง ก็มีภาพในการซ้อมเมื่อวานนี้แล้วก็พร้อมจะลงเล่นแน่นอนนะครับคนอื่นๆคนที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครหายกลับมานะครับพวกกาเบรียลเชซุสพวกไคฮาแวร์ตแนวรับอย่างคาลาฟิออรี่หรือว่าจะเป็นกาเบรียลมากาเยสก็ตามนะครับแต่ว่าการเดาผู้เล่นของอาร์เซนอลก็ไม่น่าเป็นเรื่องยากเท่าไหร่นะครับประตูก็ใช้ดาวิดอารายาแนวรับเนี่ยแบ็คขวาก็จะเป็นยูเลียนทิมเบอร์นะครับแบ็คซ้ายนั่นยังคงจะใช้เจ้าหนูไม้ริสเคลลี่คู่เซนเตอร์ครับก็จะเป็น ให้วิลเลียมซาลิบาครับเล่นร่วมกันกับยาคูบคีวิออกลางรับเนี่ยเราเห็นภาพที่เล่นมาตั้งแต่เกมพรีเมียร์ลีกในการเจอกับอิปสวิชเมื่อประมาณสักสิบวันก่อนแล้วนะครับให้เดแคนไรท์เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมิเกลเมริโนจะเล่นเบอร์แปดครับแล้วก็ เพลย์เมเกอร์เป็น ทางด้านของโอเดกาด ตัวรุกทางขวาบุคโยซาก้าทางซ้ายก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็ให้เลโดทรอสซานะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าก็น่าจะไม่ได้พลิกโผไปจากนี้นะครับการจัดทัพของอาร์เซนอล การไม่มีปาเตหนึ่งคนทำให้ทีมต้องปรับทั้งหมดสามตำแหน่งด้วยกันนะครับหนึ่งเลยก็คือปาเตเองสองเลยก็คือตำแหน่งของเดแคนไรท์ที่เล่นเบอร์แปดต้องมาเล่นเบอร์หกแทนตำแหน่งของเดแคนไรท์ที่ปรับก็ต้องถอยเอามิเกลเมริโนมาเล่นแล้วกองหน้าตัวเป้าที่เป็นเมริโนเล่นอยู่ก็ต้องให้ทอสซาเล่นนะครับแบนคนเดียวแต่ปรับถึงสามตำแหน่งสำหรับอาร์เซนอลในเกมนี้ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับในเกมล่าสุดนั่นนะฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสส่งตัวหลักลงครบนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ปราชัยครับก็แพ้ต่อนีสไปหนึ่งต่อสามทำให้การเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายของพวกเขาในลีกเอิงฤดูกาลนี้ หมดโอกาสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าสนใจ ตรงที่เอลิเก้นั้นส่งตัวจริงลงในเกมที่ผ่านมานะครับก็อาจจะเรียกได้ว่ารักษาโมเมนตัมของทีมแหละก็เกมนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตัวหลักอยู่กันครบประตูดอนนารูม่าฮาคิมี่เมนเดสคู่เซนเตอร์ปาโชกับทางด้านของมาควินยอสตรงกลางฟาเบียนลุยส์ครับนัดที่แล้วก็ทำประตูได้นะครับเล่นกับวิตินยาแล้วก็ชาวเนเวสสามประสานในเกมรุกนั้นมีสี่คนให้เลือกนะครับอยู่ที่ว่าจะเลือกใครถ้าเป็นภาษีดีที่สุดก็น่าเป็นดูเอเดมเบเล่แล้วก็ควารัสเคเลียนะครับเป็นสามประสานก่อนหรือว่าจะสลับมาเป็นแบดลี่บาโคล่าก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าสี่คนนี้ก็ต้องบอกว่าหมุนกันเล่นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมรุกของปารีสแซงต์แชร์กแมง การเจอกันของคู่นี้นะครับก็เพิ่งจะเจอกันมาในรอบ league phase ของและแชมเปี้ยนส์ลีกรายการนี้ปีนี้แหละแล้วอาร์เซนอลก็ชนะได้แต่ว่าตอนนั้นเจอกันในช่วงที่ปารีสก็ไม่ได้แข็งแกร่งแบบนี้นะครับความมั่นใจหรือว่าความลงตัวในทีมยังไม่เหมือนปัจจุบันแล้วความจริงเจอกันในช่วงหลังไม่ว่าจะเป็นรายการไหนเอมิเรตคัพก็เคยเจอกัน ไอ ซี ซี คัพก็เจอกันอาร์เซนอลก็เก็บปารีสแซงต์แชร์กแมงแทบจะไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็ถือว่าการเจอกันนั้นอาร์เซนอลดูขี่กว่านิดๆแต่ว่าพอมาดูประกบตัวในการเล่นกันแล้วเนี่ยมีหลายปัจจัยที่น่าพูดถึงนะครับแน่นอนแหละหลายๆคนก็คงตั้งคำถามกับการที่เดแคนไรท์มาเล่นแทนโทมัสปาเตแล้วก็มิเกลเมริโนมาเล่นตรงเดแคนไรท์จะส่งผลกับอาร์เซนอลมากน้อยแค่ไหนผมมองตรงนี้ มีทั้งจุดดีแล้วก็จุดที่ต้องพิสูจน์นะครับคำว่าจุดดี ผมมองสองเรื่องนะครับหนึ่งเลยก็คือเดแคนไรท์มาเล่นเบอร์หกเนี่ยความแข็งแรงของเดแคนไรท์ถ้าเทียบกับโทมัสปาเตในการวิ่งเข้าไล่แย่งบอลต่างๆเนี่ยเดแคนไรท์ไม่เป็นรองโทมัสปาเตแน่ๆนะครับอาจจะมีปัญหาก็ตรงจะเป็นวิธีการเล่นของกลางรับเนี่ยการคุมพื้นที่รวมไปถึงเหลี่ยมบอลในการดึงจังหวะนู่นนี่เนี่ยผมว่าตรงนี้เดแคนไรท์อาจจะเป็นรองโทมัสปาเตอยู่แต่ว่าก็จะถูกทดแทนด้วยความแข็งแรงในการเข้าตัดบอลในการวิ่งไล่ล่าคู่แข่งตรงนี้เดแคนไรท์ดีกว่าโทมัสปาเตด้วยซ้ำไปส่วนมิเกลเมริโนกับเดแคนไรท์ถ้าเทียบกับการเล่นเบอร์แปดนะครับผมมองว่า ความขยันเมริโนก็มีแล้วเมริโนเป็นคนที่มีสติการดวลหนึ่งต่อหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบอลบนพื้นบอลลูกกลางอากาศเนี่ยดีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับเป็นท็อปตั้งแต่ก่อนย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลอยู่แล้วสมัยอยู่กับเรอัลโซซิดาดดังนั้นการมาเล่นเบอร์แปดของเขาเนี่ยไม่เคอะเขินอยู่ละแถมจุดที่ดีของมิเกลเมริโนสำหรับผมก็คือว่าเมื่อเขาขึ้นไปเล่นในการเล่นเกมรุกอยู่ในกรอบเขตโทษตรงนี้มิเกลเมริโนดีกว่าเดแคนไรท์แน่ๆนะครับยิ่งช่วงหลังไปเล่นเป็นกองหน้ามาสักเดือนสองเดือนเนี่ยมันยิ่งมีเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติในการเล่นเกมรุกมากขึ้นดังนั้นผมว่า มุมที่อาร์เซนอลมีเดแคนไรท์มาเล่นเบอร์หกเนี่ยผมมองจุดบวกสองเรื่องอย่างแรกเลยก็คือความขยันของเดแคนไรท์ในการมาไล่ล่าตรงกลางมันมีมากขึ้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือมิเกลเมริโนเมื่อเล่นเบอร์แปดจังหวะสอดเข้าไปเป็นตัวที่สามตัวที่สองตัวที่สามในการเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษช่วยกับทอสซาตรงนั้นแหละก็เป็นจุดที่อาร์เซนอลจะได้ประโยชน์จากการพุ่งเข้าไปในกรอบของมิเกลเมริโนเพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นตรงนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่ทำให้เกมบริเวณกลางสนามเนี่ยที่ผู้เล่นปารีสแซงต์แชร์กแมงความแข็งแรงเป็นรองแน่ๆทั้งลุยทั้งเมนเดสทั้ง ขอไปทั้งลุยทั้งวิตินยาทั้งเนเวสเนี่ยมีความแข็งแรงสู้ โดยเฉพาะสองตัวหลักของอาร์เซนอลตรงกลางไม่ได้ความขยันความแข็งแรงตรงนี้โอเคทักษะอาจจะดูเหลื่อมๆหน่อยแต่ว่าพอมาโดนลูกหนักตรงนี้ผมว่าอาร์เซนอลจะชิงความได้เปรียบตรงกลางได้ในเกมนี้แต่ปัจจัยที่จะมาวัดเรื่องของการแพ้ชนะอีกอย่างหนึ่งผมว่า ก็คือจุดเด่นของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจุดเด่นของปารีสแซงต์แชร์กแมงในเกมรุกคือความสามารถเฉพาะตัวอาร์เซนอลเกมรับเนี่ยแน่นอนแหละทางขวายูเลียนทิมเบอร์เป็นคนที่เล่นหนึ่งต่อหนึ่งดีอยู่ละเป็นคนที่เวลาเจอกับใครหนึ่งต่อหนึ่งไม่เป็นรองใครแต่ key สำคัญในเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือไมค์ลุยส์เคลลี่แบ็กซ้ายของอาร์เซนอลเมื่อต้องเจอกับคนที่คล่องแคล่วของปารีสแซงต์แชร์กแมงเรายังไม่แน่ใจว่าเอนริเก้จะใช้ใครในการมาเล่นปีกขวาของปารีสแซงต์แชร์กแมงในเกมวันนี้นะครับอาจจะเป็น เดมเบเล่หรือว่าดูเอก็ได้ เนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่น่าห่วงนะครับถ้าไมค์ลุยส์เคลลี่ พลาดหรือว่าบางเกมที่เราเห็นเขาเข้าบอลแล้วมันมันติดแบบจังหวะเข้าพรวดเนี่ยอันนี้อาจจะส่งผลกับอาร์เซนอลได้เพราะนั้นนี่คือปัจจัยที่แฟนอาร์เซนอลต้องรอดูเลยครับว่าไมค์ลุยส์เคลลี่จะหยุดเกมรุกของปารีสแซงต์แชร์กแมงกับการดวลหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีมากน้อยแค่ไหนส่วนเรื่องการครองบอลเนี่ยอาร์เซนอลหายห่วงอยู่แล้วนะครับการหมุนเอาลุยส์เคลลี่เข้ามาช่วยด้านในดันเอามิเกลเมโนไปข้างบนแล้วก็มาเล่นร่วมตรงกลางเนี่ยผมว่าสามกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อเป็นฝ่ายที่ไม่มีบอลน่าจะมีปัญหาในการไล่ล่าผู้เล่นอาร์เซนอลอยู่ไม่น้อยแต่ในขณะเดียวกันเมื่อปารีสแซงต์แชร์กแมงมีบอลพยายามครองบอลผมว่ากลางอาร์เซนอลที่มีเดแคนไรท์โอเดกาดแล้วก็มิเกลเมริโนจะ ช่วยกันเบรกตรงนี้ได้แต่ความน่ากลัวคือจังหวะฉาบฉวยเท่านั้นแหละครับเมื่ออาร์เซนอลเล่นเกมรุกหรือว่าจังหวะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้โอกาสดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับกับพวกเกมรับดูว่าหลังอาร์เซนอลจะยันอยู่หรือเปล่านี่เป็น key สำคัญมากๆในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับถ้าฟันธงผมมองว่าอาร์เซนอลชนะได้แต่ถ้าจะให้ดีนะครับอาร์เซนอลถ้าจะลุ้นเข้ารอบแบบที่นัดที่สองเล่นสบายใจหน่อยก็ต้องพยายามชนะให้ได้มากกว่าหนึ่งประตูนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าฟันธงวันนี้มองว่าอาร์เซนอลดีกว่าแล้วน่าจะเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไปได้ครับ